สวัสดีนักเรียนป .5 ทุกคนค่ะ คาบนี้เป็นวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้มาพบกับครู Miw เหมือนเดิมค่ะ เรายังคงอยู่ในเนื้อหาของบทที่ 6 นะคะ เส้นขนาน เมื่อคาบที่แล้วเนี่ยครูก็ได้สั่งการบ้านนักเรียนหน้าที่ 37 ไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเฉลยการบ้านกันก่อนค่ะ ข้อที่ 1 ตอบไม่ตั้งฉากนะคะ เส้นตรง EF ใครจะเขียน FE ก็ได้นะคะ ไม่ตั้งฉากกับ CD หรือใครจะเขียนเป็น DC ก็ได้นะคะ เราจะเรียกเป็น FE หรือ EF ก็ได้ เราสามารถสลับกันได้นะคะ ชื่อไม่มีปัญหา หรือว่านักเรียนจะเอา CD มาไว้ข้างหน้า EF ไปไว้ข้างหลังก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร ให้ได้ใจความว่าสองเส้นเนี้ยไม่ตั้งฉากกัน เพราะเส้นตรง EF ตัดกับ CD ที่จุด H ไม่เป็นมุมฉาก ข้อที่ 2 ตั้งฉากนะคะ ให้ใช้สัญลักษณ์การตั้งฉากแบบนี้ ตรงนี้นักเรียนจะเขียนเส้นตรง MO หรือ OM ก็ได้ ตรงนี้ก็สลับกันได้นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ไม่ตั้งฉากนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 ตอบตั้งฉาก ส่วนข้อที่ 5 ก็ตอบตั้งฉากนะคะ ข้อที่ 5 เนี่ยทั้งสองเส้นเนี่ยจะเป็นรังสีทั้งสองเส้นเลยนะคะ มีหัวลูกศรแค่ข้างเดียว รังสีเนี่ยเราไม่สามารถเรียกชื่อสลับตัวอักษรได้เหมือนกับด้านบนนะคะ เส้นนี้เราจะต้องเรียกว่ารังสี E G ต้องเรียกจากหางมาหัวเท่านั้นนะคะ ใครจะเรียกเป็น GE ไม่ได้ต้องเป็น E G กับรังสี B D แบบนี้เท่านั้น นักเรียนสามารถเอาตัวนี้เอาไว้ข้างหน้า แล้วก็ตัวด้านอันเนี้ยไปไว้ด้านหลังได้ค่ะ แต่เรียกชื่อสลับกันไม่ได้นะคะใครถูกก็ตรวจถูก ใครผิดตรงไหนแก้ไขให้เรียบร้อยค่ะ ต่อไปวันนี้เนี่ยเราจะมาต่อในเนื้อหาในหน้าที่ 38 นะคะ เนื้อหาในหน้า 38 เนี่ยจะต้องใช้ความรู้หน้าที่ 37 กับ 36 นะ มาใช้ในการทำหน้าที่ 38 ด้วยนะคะ เพราะว่าหน้านี้เนี่ยเราจะต้องมีการสร้างเส้นตั้งฉาก โดยเครื่องมือเลขาคณิตที่ใช้ในวันนี้เนี่ยก็ยังคงเป็นไม้ฉากอันนี้เหมือนเดิมนะคะ หยิบขึ้นมาได้เลยค่ะทีนี้เรามาดูว่าวันนี้เนี่ยหน้าที่ 38 เนี่ยเขาไปทำอะไร ข้อที่เดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันเลยนะคะ ข้อที่ 1เขาบอกว่า เขียนส่วนของเส้นตรงแสดงระยะห่างระหว่างจุดกับเส้นตรงที่กำหนดให้ พร้อมวัดระยะห่างระหว่างจุดกับเส้นตรงนั้น สรุปใจความก็คือเขาเนี่ยต้องการให้เราวัดว่าเส้นตรงนี้กับจุดนี้เนี่ยมันห่างกันเท่าไหร่ ทีนี้เราจะวัดกันยังไงอ่ะบางคนเนี่ยวัดแบบนี้อ่ะถ้าเกิดว่า เราวัด เอียงๆแบบเนี้ย เราก็จะได้ว่าระยะห่างจากเส้นนี้มาที่จุดคอควายเนี่ยเส้นกขอมาที่จุดคอควายเนี่ย ระยะห่างของมันเป็น4เซนแต่บางคน ตั้งแบบนี้ตั้งแนวนี้ก็จะได้ว่าความยาว ระยะห่างระหว่างเส้นมาอย่างจุดเนี่ยมันจะเป็น3กว่าๆไม่เท่ากันแล้ว ถ้าเกิดว่าเอียงมาอย่างนี้เราจะได้ความยาวอีกแบบหนึ่งนะคะถ้าดังนั้นเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่า วัดระยะห่าง การตั้งไม้บรรทัดวัดระยะห่างแต่ละแบบเนี่ยจะได้ ระยะห่างจากเส้นไปอย่างจุดไม่เท่ากันแล้วเราจะวัดยังไงล่ะให้มันเท่ากันเขาจึงกำหนดขึ้นมาว่าการวัดระยะห่าง จากเส้นไปอย่างจุดเนี่ยจะต้องใช้เส้นตั้งฉากในการวัดนะคะ นักเรียนก็ต้องสร้างเส้นตั้งฉากขึ้นมา การสร้างเส้นตั้งฉากเนี่ยเราก็ ใช้ไม้ฉากอันนี้ วาง ไม้ฉากให้ทับกับเส้นกอไก่ขอไข่พอดี ให้ทับกันสนิทนะ ทับกันสนิทแบบนี้นะคะ แล้วก็ ไม้ฉากเนี่ยก็จะต้องตรงไปอย่างจุดคอควายบางคนตั้งแบบนี้เนี่ยตั้งแบบนี้มันยังไม่เจอจุดคอควายนักเรียนก็แค่เลื่อนลงมา เลื่อนลงมาให้ไม้ฉากของเราตรงกับจุดคอควายพอดีแบบนี้นะคะ ให้ตรงนี้ทับแล้วก็ลากมาอย่างจุดคอควายได้แบบนี้ เราก็จะลากเส้นตรงปึ๊บ เราจะได้เส้นตั้งฉากแล้วนะคะ ให้ทำสัญลักษณ์การตั้งฉากไปด้วย ทีนี้เราก็วัดระยะ ของเส้นตั้งฉากนี้จากเส้น กอไก่ขอไข่มาอย่างคอควายว่ามันห่างกันกี่เซน ของครูเนี่ยมันห่างกันประมาณ 3.3 เซนนะคะประมาณนั้น 3.3 เซนติเมตรคาดเคลื่อนได้บวกลบ1นะคะบางคนอาจจะได้ 3.2 ก็ได้บางคนอาจจะได้ 3.4 ได้นะคะให้อยู่ใน ช่วง 3.2 3.3 3.4 ครูให้หมดเลยของครูได้เป็น 3.4 นะคะ ได้ 3.3 เซนติเมตร เราก็จะได้แล้วว่าระยะห่างจากเส้นตรงกอไก่ขอไข่ ไปยังจุดคอควายห่างกัน 3.3 เซนติเมตรเราก็เขียนตอบเลยค่ะ ระยะห่าง 3.3 เซนติเมตร ทีนี้พอเสร็จตรงนี้ครูจะสรุปอีกรอบหนึ่งนะคะ การวัด ระยะห่างจากเส้นตรงมายังจุดจะต้องใช้เส้นตั้งฉากในการวัดระยะห่างเท่านั้นนะคะ ต้องเป็นเส้นตั้งฉากเท่านั้น เส้นอื่นไม่ได้ ต่อไปข้อที่2ข้อที่2เนี่ยเขาให้วัดระยะห่าง จากเส้นตรงงองูจอจานมาอย่างจุดฉอชิงเหมือนเดิมค่ะ เราก็สร้างเส้นตั้งฉาก วางด้านล่างตรงนี้นะคะ ให้ทับกับเส้นตรงแนบสนิท แล้วก็เลื่อนไม้ฉากมาให้ตรงกับจุดฉอชิง ข้างล่างต้องทับสนิทนะคะ เราก็ลากมาอย่างจุดฉอชิงได้ ปึ๊บเราจะได้เส้นตั้งฉากแล้วทำสัญลักษณ์มุมฉากไว้ แล้วเราก็วัด ระยะของเส้นตั้งฉากนี้นะคะ ก็จะเป็นระยะห่างระหว่างเส้นกับจุด เราก็ดูว่ามันห่างกัน เท่าไหร่ ของครูห่างกันประมาณ3 เซนติเมตรนะคะ3 เซนติเมตร ดูอีกรอบซิ3 เซนติเมตรจริงไหม ประมาณ3 เซนติเมตรนะคะ ของบางคนอาจจะได้เป็น 2.9 ก็ได้นะคะ 2.8 ยังได้นะคะ 2.8 2.9 3 3.1 ประมาณนี้ได้ค่ะ ทีนี้ นักเรียนก็เขียนเลยระยะห่าง 3 เซนติเมตร เสร็จเรียบร้อยนะคะ ด้านบนนักเรียนทำไปพร้อมครูเลยนะคะ ต่อไป ข้อ 2 ใหญ่ เขาบอกว่าเติมคำตอบพร้อมเขียนเครื่องหมายถูกในวงกลมตรงนี้ โดยตรงนี้เนี่ยแต่ละข้อเนี่ยเขาจะให้เส้นตรงมาข้อละ2เส้นแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็มีคำถามมาให้โดยตรงนี้เขาถามว่าจุด C กับเส้น AB จุด C ก็คือจุดเนี้ย นะคะ กับเส้น AB เนี่ยมีระยะห่างกันจุดจุดจุดเซนติเมตรเขาต้องการให้เราวัดระยะห่างจากจุด C มาอย่างเส้น AB จุด C ก็คือจุดนี้นะคะ มาอย่างเส้น AB เราก็ใช้ความรู้ตรงนี้เนี่ยมาทำข้อนี้เลยค่ะ โดยเราจะต้องสร้างเส้นตั้งฉากจากเส้นตรง AB ไปอย่างจุด C แล้วก็วัดระยะห่าง ใช้ความรู้เดิมนะคะ วาง ไม้ฉากให้แนบสนิทกับเส้น AB แล้วก็เลื่อนมาให้ตรงกับจุด C แล้วก็สร้างเส้นตั้งฉาก ทำสัญลักษณ์มุมฉากนะคะ เราก็จะ แล้วก็เราก็วัด ระยะของเส้นตั้งฉากว่ามันห่างกันว่ามันยาวเท่าไหร่ ของครูเนี่ยมัน2เซนติเมตรนะคะ ประมาณ2เซนติเมตร ของนักเรียนจะเป็น 2.1 หรือว่า 1.9 ก็ได้ค่ะ คลาดเคลื่อนได้เล็กน้อยนะคะ ไม่มีปัญหา เราก็จะได้แล้วว่า จุด C จุด C ก็คือจุดนี้กับเส้น AB มีระยะห่างกัน2เซนติเมตร ต่อไปข้อที่ 2 จุด D กับ AB มีระยะห่างจุดจุดจุดเซนติเมตร จุด D ก็คือจุดนี้นะคะ กับเส้นตรง AB ก็คือเส้นนี้ห่างกันเท่าไหร่ จุดนี้กับเส้นนี้ห่างกันเท่าไหร่เหมือนเดิมค่ะ สร้างเส้นตั้งฉาก วางไม้ฉากให้แนบสนิทกับเส้นนี้ ให้แนบสนิทกันนะคะ แล้วก็เลื่อนมาให้ตรงกับจุด D โอ้เกือบสุดเส้นเลย แล้วก็สร้างเส้นตั้งฉากค่ะ ทำสัญลักษณ์มุมฉากไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็วัดระยะว่ามันห่างกันเท่าไหร่นะคะ ได้2เท่ากันนะคะ2เซนติเมตร ก็จะได้แล้วว่าเส้น AB จุด D กับเส้น AB มีระยะห่างกัน2เซนติเมตร ซึ่งตรงนี้เขาถามต่ออีกว่าระยะห่างระหว่างจุด C กับเส้น AB ตรงนี้นะคะ และจุด D กับเส้น AB เนี่ยเท่ากันหรือไม่ ก็คือเท่ากัน2เส้นเนี่ยมันห่างกัน2เซนติเมตรเท่ากัน แล้วก็ติ๊กในช่องเท่ากันนะคะ ตรงนี้จะต้องได้เท่ากันนะคะ นักเรียน ถ้านักเรียนได้ 2.1 ก็ต้องได้ 2.1 ทั้ง2เส้นนะ ถ้าได้2ก็ต้องได้2ทั้ง2เส้น ต้องเท่ากันนะคะ ข้อนี้ ต่อไปเรามาดูข้อที่2นะคะ ข้อที่2เขาให้เส้นตรง SR กับ QP มา แล้วก็ตรงนี้เขาถามว่าเขาให้หาว่าจุด R กับเส้นตรง PQ มีระยะห่างกันจุดจุดจุดเซนติเมตร จุด R ก็คือจุดนี้ กับเส้น PQ นี่นะคะห่างกันเท่าไหร่ จุดนี้กับเส้นนี้เหมือนเดิมค่ะ เราก็สร้างเส้นตั้งฉากขึ้นมา โดยวางไม้ฉากเนี่ยให้ทับกับเส้นตรง เส้น PQ นะคะ ให้ทับกับเส้นตรง แล้วก็เลื่อนมาให้ตรงกับจุด R แบบนี้ แล้วก็ลากเลยค่ะ ลากเป็นเส้นตั้งฉาก เราจะได้เส้นตั้งฉากมาแล้วนะคะ แล้วเราก็วัดระยะของเส้นตั้งฉากว่ายาวกี่เซนติเมตร ของครูจะได้เป็น 1.5 เซนติเมตรนะคะ ประมาณ 1.5 เซนติเมตร ดูอีกสักรอบประมาณ 1.5 เซนติเมตรอาจจะได้เป็น 1.6 1.4 ก็ได้ค่ะคาดเคลื่อนเล็กน้อยได้ค่ะ จุด R กับจุด PQ มีระยะห่าง 1.5 เซนติเมตร ต่อไป จุด S ก็คือจุดนี้นะคะกับ PQ กับเส้นนี้ห่างกันเท่าไหร่เราก็เหมือนเดิมค่ะสร้างเส้นตั้งฉากวาง ไม้ฉากให้ทับแนบสนิทกับเส้นตรงด้านล่างนะคะเราก็เลื่อนมาให้ตรงกับจุด S นะคะข้างล่างตรงแนบสนิทเท่านั้นนะคะเราก็เลื่อนมาให้ตรงกับจุด S แล้วก็ลาก จุดมายังเส้นตรงแบบนี้ค่ะเราก็วัดระยะห่าง ได้ประมาณ 1.9 เซนติเมตร อาจจะของบางคนอาจจะเป็น2ก็ได้ค่ะ 1.8 ก็ได้ คาดเคลื่อนได้เล็กน้อย ได้แล้วนะคะว่าจุด S กับเส้นตรง PQ มีระยะห่างกัน 1.9 เซนติเมตรทีนี้ข้างล่างเขาถามต่อว่าระยะห่างระหว่างจุด R กับ PQ แล้วก็ ระยะห่างจุด S กับ PQ เท่ากันหรือไม่ ระยะห่างตรงนี้กับตรงนี้เท่ากันไหมคะไม่เท่ากันตรงนี้ก็ติ๊กไม่เท่ากันค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะวันนี้เนี่ยเราก็จะทำพร้อมกัน ทำเสร็จแล้วก็ไม่มีการบ้านนะคะเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วเนี่ยให้นักเรียนเขียนชื่อชั้นเลขที่ด้านล่างแล้วก็ส่งมาให้ครูในโน้ตนะคะวันนี้เนี่ยเนื้อหาของวันนี้เนี่ยจะเป็นการปูพื้นฐาน ก่อนที่จะขึ้นหน้าที่39โดยนักเรียนจะต้องเข้าใจหน้าที่38ก่อนนะคะถึงจะทำเนื้อหาในหน้าที่39ได้ดังนั้นให้นักเรียนตั้งใจทำความเข้าใจและลงมือทำด้วยตนเองลงมือสร้างเส้นเนี่ยตามครูนะคะไม่ใช่ขีดมั่วๆเอา ที่เนื้อหาของวันนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้ครูก็ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ